สวัสดีค่ะพี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ค่ะพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนจะพี่ภาพไม่ชัดนะพี่ไลน์โทรหาหนูนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ มาจ้ะพี่ อันแรกนะ เป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นมีดปากกานะคะพี่นะคะ พร้อมรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ดึงมาสภาพด้านในจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆจะพี่สวยๆค่ะพี่นะคะ เล่มนี้นะจ๊ะพี่เล่มนี้นะหนูขอไว้ที่หนึ่งอ่าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ขออภัยจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าอ่าเป็นตะกรุดนะ เป็นตะกรุดจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ คู่นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตรงตะกรุดจะมีรอยจานพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ นะคะ พี่แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรอยจานเป็นของหลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ พี่มีรอยจานนะคะ พี่นะคะ ตามภาพไปจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าจิ้งจกสองหางจ้ะพี่นะคะ มาในเรื่องกรอบพลาสติกนะคะ พี่ด้านในจะมีน้ำมันนะจ๊ะพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่นะคะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นจิ้งจกสองหางนะคะ พี่ เป็นจิ้งจกสองหางนะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ามาอีกแล้วจ้ะพี่ตัวผู้ตัวเมียนะตัวละเจ็ดร้อยบาทนะ พี่ๆปิดตัวไหนบอกได้จ้ะพี่จ๋านี่คือตัวผู้จ้ะพี่นะคะ นี่คือตัวผู้นะคะพี่นะคะอันนี้คือตัวที่หนึ่งจ้ะพี่ตัวผู้นะนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนตัวที่สองจ้ะพี่ตัวเมียจ้ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะพี่นะคะ จะปิดทั้งสองก็ได้นะคะพี่หรือจะปิดแค่องค์เดียวก็สามารถแจ้งหนูได้เลยจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังค่ะพี่เอ๊ะไม่ใช่ ไม่มั่นใจนะตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนจะเป็นควายธนูจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีเป็นอ่าเชือกนะเออเป็นผ้านะ เป็นผ้าสีนะ สีเหลืองสีแดงสีเขียวจ้ะพี่นะคะ เขาเรียกว่าควายธนูมั้งคะพี่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะนะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่มาในเริ่มกรอบพลาสติกเช่นเคยนะคะ พี่นะคะ มีจีวรนะคะ พี่แล้วก็จะมีเนี่ย อันนี้เป็นหมากนะก็จะเป็นเชือกอันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่พระกิ่งจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะไม่ทราบว่ากิ่งอะไรนะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานนะเหมือนมีเอกลักษณ์อักลักษณ์ไอ สัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะคะ พี่นะคะ แต่มองไม่มองยากนะคะ พี่นะคะ เพราะว่าอ่าพระเริ่มอยู่ในกรอบนะคะ พี่นะคะอ่ามีสององค์นะ ในนี้จะมีอยู่สององค์จ้ะพี่นะคะ อันนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทนะจ๊ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ลิงจับหลักจะใช่ไหมใช่ลิงจับหลักไหมไม่มั่นใจจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ มีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานนะแม่ค้าไม่มั่นใจนะคะ พี่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่เรียกว่าลิงหรือว่าหนุมานนะนะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าอ่าเป็นเนื้ออะไรไม้อะไรนะคะ พี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่แพะจ้ะพี่จ๋าแพะแพะนะแพะนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ นะคะ พี่ ด้านบนนี้จะมีลงทองเป็นแผ่นทองนะลงทองจะเป็นแผ่นทองนะคะ พี่นะคะ อันนี้คือใต้ฐานจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขี้ยวเสือหลวงพ่อป่านจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะ พี่มีรอยจานนะเป็นเขี้ยวนะคะ พี่ของหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่จ๋านะคะหลวงพ่อปานหรือหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่นะถ้าออกเสียงผิดยังไงนะคะ พี่ต้องกราบขออภัยนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกอ่าหกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าแหวนจะแหวน อันนี้ไม่ทราบว่าหลวงปู่อะไรนะคะ พี่นะคะ มีพศบอกนะสองห้าหนึ่งเก้าจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่แหวนวงนี้นะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะลูกสะกดจ้ะพี่ไม่รู้ที่จ้ะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่มีรอยจานนะ มีรอยจานนะคะ พี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อ่าเป็นของหลวงปู่สุข อันนี้หนูไม่ทราบเขาเรียกว่าตะกรุดหรือว่าเบี้ยแก้นะคะ พี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่นะคะ มีรอยจานนะคะ พี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะ เป็นปิดตานะคะ พี่นะคะ เป็นพระปิดตาตรงกลางมีจีวรนะตรงนี้เขียนว่าหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกอมนะคะพี่นะคะ เป็นลูกอมเอ่อเป็นลูกอมนะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ด้านหลังปิดตาจะเป็นเม็ดแร่นะคะ พี่นะคะ เลื่อมมาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะ พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ พี่จ๋าไหจ้ะพี่ไหนะคะ ไหอ่า พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะ เป็นของพระรอดนะจ๊ะพี่นะคะเขย่านะ หนูสันนิษฐานเอาไว้ว่าเหมือนมีพระอยู่ด้านในนะ อันนี้เซนส์แม่ค้านะนะคะอันนี้ได้มาแบบนี้นะ เพราะส่วนตัวแม่ค้าก็ไม่เคยเปิดดูเลยว่ามีอะไรได้มาแบบนี้จ้ะรู้แต่ว่าด้านบนเนี่ยมีพระรอด ลางๆเป็นพระรอดนะนะคะลางๆเป็นพระรอดจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋านี่คือฝาไห่จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะเป็นพระเหมามานะคะพี่อาจจะมีตำหนินะเพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นไหนะเป็นไหพระรอดจ้ะพี่นะคะ เป็นไหพระรอดจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดพี่ลายพี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของไหจ้ะพี่นะคะ ดูความเก่าจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่พี่จ๋ามาจ้ะพี่องค์เล็กๆนะองค์เล็กๆเป็นหลวงพ่อพระใสจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อพระใสนะ เริ่มกรอบเงินนะคะพี่เริ่มกรอบเงินนะจับขอบเงินนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตามภาพนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นหลวงพ่อพระใสจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะเช่นกันจ้ะพี่จ๋ากรอบเงินจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อพรหมนะจับขอบเงินเหมือนกันจ้ะพี่นะคะเริ่มกรอบเงินนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้จ้ะพี่สวยงามมากจ้ะนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญจ้ะหลวงพ่อกลัวจ้ะพี่นะ วัดโกสิตารามจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบสวยงามมากจ้ะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะกระไหลทองนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้จ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะปิดตาปูไข่จ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นพลาสติกเปิดหลังนิดนึงเปิดหน้านะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะ อันนี้นะคะพี่หนูมองมาได้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ดาวหลวงพ่อพี่นะจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นดาวพ่อพี่นะนะตามภาพนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทอย่างกลมพ่อกลวยจ้ะ พี่จ๋าเดี๋ยวหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ ใช่พ่อเงินไหมไม่ใช่จังหวัดนนทบุรีจ้ะพี่หลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อเหรียญอะไรเนี่ยจำไม่ไม่รู้นะคะพี่วัดบางระโหงนะคะพี่นนทบุรีนะ เนี่ยค่ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะ เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋านะคะด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่คาแอร์หลวงพ่อไปจ้ะพี่ขออภัยจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อแช่มมั้งคะพี่นะคะ รายการนี้หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญพ่อแช่มจ้ะ พี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จจ้ะพี่สวยงามมากองค์นี้นะองค์ที่หนึ่งนะ องค์นี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่นะคะ นะคะ สวยงามจ้ะพี่นี่คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์ที่สองจ้ะพี่นะคะ พี่ๆคนไหนจะปิดองค์หนึ่งองค์สองแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่เลื่อมเก่านะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าปิดตาที่ไหนนะคะพี่แต่รู้ว่าเป็นเลื่อมพลาสติกเก่านะหกร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าพระอะไรเอ่ยไม่ทราบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบนะไม่ทราบว่าพระอะไรนะนะคะพี่ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ เนื้อเขียวๆปลาแล่มปลาแล่มจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะ กิ่งค่ะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าหนุมานพ่อกลวยนะนะคะมีเป็นหนุมานนะพี่จ๋ารายการนี้นะเขย่านะมีกิ่งนะ ได้ยินเสียงไหม เขย่ามีกิ่งจ้ะพี่นะคะเขย่ามีกิ่งนะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะด้านหลังก็เขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะใต้ฐานก็จะเป็นยันตุ๊กตานะคะพี่นะคะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะชินราชจ้ะพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่จ๋า อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดจ้ะพี่รุ่นลอยน้ำค่ะพี่ขานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดนะคะพี่รุ่นลอยน้ำค่ะพี่ปีหนึ่งไม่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 แน่ใจว่าปีอะไรนะ อ่าหลวงพ่อทาจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาปูนาคจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นยันนะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามเช่นกันจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะพี่หนูไม่มั่นใจว่าเป็นยันยุ่งหรือเปล่านะเห็นด้านหลังเป็นยันนะหนูก็บอกว่าเป็นปิดตายันยุ่งนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพี่ดูคาบนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะ แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์ว่าพิมพ์อะไรจ้ะพี่นะคะตามภาพไปค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทสำหรับพ่อทวดองค์นี้จ้ะพี่จ๋านี่เช่นกันจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะอันนี้เป็นพ่อทวดวัดพระโคมังค่ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับหลวงพ่อทวดวัดพระโคองค์นี้นะคะโอเคนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดพี่ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะรบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ